มาคุยหลังเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ นัดเปิดฤดูกาลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ ลงสนามพบกับอาร์เซนอลครับทุกคนครับ คือต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเล่นในบ้านความคาดหวังมาสูงมาแบบเต็มปี๊ดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าได้ตัวใหม่มาไม่ว่าจะเป็นเอ็มโบโมนะครับ หรือว่าทางด้านของคุนย่า และก็รวมไปถึงเซสโก้ แล้วก็ยังมีเมสันเมาส์นะครับ แล้วก็บรูโน่แฟร์นันนะครับ คือแน่นอนแหละครับความคาดหวังของสาวกผีแดงสูงอยู่แล้วนะครับ แต่หนึ่งสิ่งเลยที่แมนยูยังไม่ได้นะก็คือตำแหน่งผู้รักษาประตูแหละครับ คือตอนนี้หันซ้ายหันขวาไปเนี่ยก็จะมีอยู่เท่าที่เห็นนะครับอ่ะตรงนี้เป็นประเด็นที่จะต้องพูดถึงอย่างแน่นอนนะครับสำหรับเกมนี้มาดู line up กันนิดนึงนะครับ แน่นอนครับแมนยูครับมายินดีหลังสามนะครับโยโรเดลิกลุกชอนะครับตรงกลางเนี่ยดาโลคาเซมิโร่บรูโน่ดอกูนะครับเอ็มบวยโมแนวรุกเมสันเมาส์และก็ทางด้านของคุณย่านั่นเองนะครับคือเกมเนี้ยถ้าภาพรวมในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกนะครับในครึ่งแรกเนี่ยต้องบอกว่าทางด้านของคาเซมิโร่เนี่ยจะเป็นคนแจกบอลนะครับซึ่งถือว่าเอาจริงๆนะถ้าไม่นับไอ้จังหวะที่เสียประตูในช่วงแรกเนี่ยนะครับต้นเกมมาเนี่ยนะครับคาเซมิโร่ก็แจกเกมได้ดีนะแจกบอลได้ดีครับออกซ้ายออกขวานะครับให้เอ็มบวยโมบ้างแหละฝากให้เมาส์บ้างแหละนะครับแล้วก็จ่ายให้คุณย่าคือมันก็มีจังหวะที่ค่อนข้างหลากหลายสำหรับตรงแผงมิดฟิลด์นะครับแต่ว่าข้อสังเกตหนึ่งเลยว่าแนวรับเนี่ยนะครับเวลาโดนโต้โดนสวนเนี่ยเหมือนจำนวนผู้เล่นมันจะค่อนข้างน้อยนะครับแต่มันก็ยังไม่ได้ส่งผลถึงขั้นเสียประตูแบบไม่คาดคิดนะครับแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นข้อสังเกตเหมือนกันนะครับสำหรับแนวรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสิ่งที่น่ากังวลเนี่ยรวมไปถึงผู้รักษาประตูนะครับส่วนเกมริมเส้นเนี่ยน่าที่จะเป็นจุดขายของแมนยูในฤดูกาลนี้เลยนะครับปูดปาดปีปาดดีเหลือเกินนะฮะขณะเดียวกันครับทางผู้มาเยือนอาร์เซนอลเนี่ยวันนี้มาค่อนข้างเน้นรัดกุมเลยนะครับไม่ได้ไม่เสียพยายามเล่นต่อบอลพยายามที่จะแบบเน้น compact มากๆนะครับเน้นแน่นอนอ่าตัวผู้เล่นนะครับผู้รักษาประตูรายาครับกองหลังมีไวท์ซาลิบากาเบียลมากันเยสคาลาฟิอรี่นะครับโอเดกาดซูบีเมนดี้จากสเปนนะครับดิคันไรส์เงี้ยซาก้าโยเคเรสนะครับแล้วก็กาเบียลมาตินเนลี่นั่นเองนะครับคือภาพรวมของเกมเนี่ยซาก้าเนี่ยอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกนะครับก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องผีผลามอะไรมากนะครับเกมมันค่อนข้างแบบเฉยๆนิดนึงคือไม่ได้จำเป็นจะต้องไปเร่งรีบรีบร้อนนะครับเนี่ยฮะก็คือจะพยายามต่อเกมเซตเกมแล้วก็จ่ายทะลุช่องคือแมนยูเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ห้านาทีแรกแล้วเป้าเดียวเลยแล้วเป้าแรกด้วยนะครับนั่นคือเอ็มบวยโมคือใครก็แล้วแต่ได้บอลไม่ว่าจะเป็นเมาส์บรูโน่นะครับหรือคาเซมิโร่คือหันหน้าปุ๊บเฮ้ยเจอไอ้พี่นี้แล้วนะครับเอ็มบวยโมให้มันก่อนนะครับมันแรงดีมันลากได้คือแทบจะทุกลูกเลยอ่ะมี เกมรุกของเอ็มโบโมเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเป็นตัวความหวังแต่หลังจากนั้นแป๊บเดียวครับเล่นมาประมาณสัก สิบสอง สิบสาม นาทีครับคือจังหวะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไอจังหวะที่ไม่ควรเสียเนี่ยมันมักจะเสียนะครับแล้วก็เป็นลูก set piece ที่แมนยูเนี่ยมักจะเสียแล้วก็เป็นอาร์เซนอลที่มักจะทำได้แต่มันไม่ได้มาจากจังหวะที่แบบโอ้โหสวยงามแท็กติกนะครับแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูนี้ถ้าให้พูดอีกทีหนึ่งก็จะมีปัญหาที่จะต้องเฝ้าระวังนะครับเพราะว่าในการที่เข้ามาจังหวะนี้เนี่ยอาจจะมองได้ว่ามีการทำฟาวล์เกิดขึ้นนะครับแล้วบายินดีเนี่ยถูกรบกวนตรงนี้แต่ในเมื่อผู้ตัดสินไม่เป่าเนี่ยมันไม่รู้จะต้องทำอย่างไรนะครับมันต้องเอาตัวรอดให้ได้นะครับซึ่งแน่นอนแหละครับจังหวะนี้เนี่ยน่าเสียดายนะฮะต้องบอกว่าการกระแทกการดึงมันไม่ไม่มีน้ำหนักพอที่จะให้กรรมการเนี่ยตัดสินแล้วให้ฟาวล์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคืออันนี้มันมองได้ทั้งสองมุมแฟนแมนยูแน่นอนก็มองว่าเฮ้ยมันไม่โอเคมันน่าจะให้มันน่าจะเป่านะครับแต่แฟนอาร์เซนอลบอกโหแค่นี้จะเป่าได้ยังไงมันก็มีอยู่สองมุมแค่นี้นะครับแต่สุดท้ายแล้วถ้าหากว่าบายินดีเนี่ยสามารถที่จะต้านทานความแข็งแกร่งอาร์เซนอลได้และชกออกไปเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรื่องเงียบได้แต่แน่นอนครับมันไม่ได้เกิดขึ้นเหตุการณ์นั้นก็เลยกลายเป็นว่าเป็นประตูขึ้นนำครับจากคาราฟิออรี่ของอาร์เซนอลคือต้องบอกเลยนะครับตอนนี้แมนยูทำได้เพียงแค่ว่าเอาเริ่มต้นกันใหม่ตั้งเกมกันใหม่นะครับแต่รูปเกมไม่ได้เสียหายขนาดนั้นไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะแมนยูดูดีขึ้นกว่าปีที่แล้วแน่นอนครับแล้วก็มีคาเซมิโร่เนี่ยที่ได้รับโอกาสลงตัวจริงผมว่าเขาพยายามที่จะแจกจ่ายบอลให้กับผู้เล่นในแนวรุกได้ยอดเยี่ยมอย่างจังหวะที่วางให้กับเอ็มโบโมเนี่ยสวยงามนะครับไม่ใช่แค่ลูกเดียวนะมันก็มีหลายลูกนะครับและเอ็มโบโมเนี่ยพยายามที่จะพาบอลขึ้นไปในแนวรุกนะแล้วก็ไปคนเดียวมันเคว้งคว้างมากเลยคุณย่าก็มาแต่ว่าจังหวะการให้มันอาจจะยังไม่ประสานกันนะครับแต่ได้ได้จังหวะวิ่งหลอกได้จังหวะวิ่งหลอกได้วิ่งไขว้ให้ได้ลากให้นะครับคือกองหลังอาร์เซนอลมันอยู่พรึบพรับไงจะมาช้าเชื้อเอ่อมัวรีรอมันก็ไม่ได้ก็ยิงแม่งเลยนะครับพอยิงไปไม่ค่อยดีออกครับนะได้ลุ้นเล็กน้อยแล้วก็จะมีจังหวะของดอกกูอ่ะเฮ้ยดอกกูยิงดีมากลูกนี้น่าเข้าครึ่งชั่วโมงแรกนะฮะคือดอกกูแตะเดินหน้าแล้วแบบโอ้โหกดด้วยซ้ายคือลูกไฟอ่ะนะฮะคือเลียดเลียดแบบไม่ไม่สูงมากนะครับแล้วบอลพุ่งครับโอ้โหพุ่งแรงเกือบเข้าอ่ะเออลูกนี้เกือบเข้าอ่ะแต่บอลชนเสาครับโอ้โหเป็นอะไรที่เสียดายสุดๆไปเลยครับเสียดายสุดๆไปเลยครับดอกกูเองนี่แบบหันมาทำหน้าแบบเฮ้ยแม่มันเป็นอย่างนี้ได้จังซี่อะไรประมาณเนี้ยนะคือผมมองว่าดอกกูเล่นดีนะเออในเกมนี้ขึ้นเกมได้นะครับก็เนี่ยภาพรวมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันมันควรที่จะมีประตูบ้างนะยิงเยอะมากนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ประตูมันยังไม่ได้เข้าทางเข้าจังหวะสักทีเดียวนะครับใน สี่สิบห้า นาทีแรกและยังมีคุนย่าอีก สองสาม ทีนะที่เข้ามายิงอ่ะมันน่าได้เหลือเกินแต่นั่นแหละครับมันไม่ได้คือพอมันไม่ได้มันก็คือไม่ได้ครับจังหวะยิงไปแล้วเนี่ยโอ้โหลาย่าก็ยังเซฟอยู่นะฮะหรือว่ายิงไปก็ยังไม่คมพอก็เลยกลายเป็นว่าจบครึ่งเวลาแรกครับเป็นอันว่าแมนยูโดนนำในบ้านก่อน หนึ่งศูนย์ เป็นอะไรที่แหมต้องบอกว่าภาพหลอนกลับมาอีกแล้วนะครับส่วนสถิติบ้างไหมสถิติในครึ่งแรกนะครับที่ทางพรีเมียร์ลีกเขาลงเอาไว้เลยเนี่ยนะครับก็ครองบอล ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อ สี่สิบสี่ แมนยูทำได้ดีกว่าช็อต สิบเอ็ด ครั้งอ่ะแต่อาร์เซนอลเนี่ยเพียงแค่ ห้า เองนะครับและตรงกรอบแมนยู ห้า อาร์เซนอล สาม นะครับแล้วก็ complete pass นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะฮะแล้วก็เปอร์เซ็นต์การจ่ายบอล แปดสิบสาม ต่อ แปดสิบ ก็ใกล้เคียงกันนะแต่ว่าแมนยูแค่ไม่มีประตูเท่านั้นเองก็เลยทำให้มันแตกต่างอยู่หนึ่งลูกในครึ่งแรกและครึ่งหลังนะครับก็ต้องบอกว่าแมนยูนี่เปิดเกมแบบจัดหนักจัดเต็มพยายามสุดๆแล้วครับโดยเฉพาะเอ็มโบโมนี่โอ้โหมีโอกาสเยอะมากเลยนะครับรวมไปถึงเซสโก้เนี่ยก็ลงสนามมานะครับคือต้องบอกว่าทั้งคุนย่าทั้งเอ็มโบโมทั้งทางด้านของเซสโก้เนี่ยแต่ละคนก็พยายามที่จะช่วยสร้างโมเมนตัมแล้วก็ประตูตีเสมอให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ได้นะครับอย่างจังหวะที่แบบเป็นลูกมงลูกตีลังกาอย่างเงี้ยมันน่าจะได้ครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วยังไม่มีลูกไหนเลยครับที่ได้ก็ต้องบอกว่าเหนื่อยเหมือนกันสำหรับแมนยูเปิดเกมขนาดนี้แต่ว่ายังไม่มีสิ่งที่พวกเขาต้องการนั่นก็คือประตูนั่นเองครับสำหรับปีนี้ห้ามพลาดครับดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษติดขอบสนามศึกแดงเดือดครั้งแรกครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมเดินทาง สิบหกถึงยี่สิบสาม ตุลาคมนี้และคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงสนามปะทะไบรตันเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดสุดเดือดสุดมันสามารถติดตามรายละเอียดและโทรสอบถามข้อมูลได้ที่หน้าจอเลยครับ